มาเช็คพลังงานแล้วก็ดวงชะตาของคุณในวันนี้กันนะคะ นี่จะเป็นดวงสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เท่านั้นนะคะ มาดูกันว่าพลังงานของไพ่อยากบอกสิ่งใดกับคุณในวันนี้ เลือกไพ่หนึ่งใบนะคะ เลือกไพ่หนึ่งใบตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ ให้พลังงานนี้ออกมาตรงตามไพ่ที่ทุกคนเลือกนะคะ ให้คำทำนายนี้ออกมาแม่นยำให้เกิดขึ้นจริงกับทุกคนนะคะ แล้วก็ก่อนรับชมคลิปนี้นะ พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไป มาดูกันสำหรับคนเลือกไพ่ใบแรก ว้าว เด็กถือเหรียญวันนี้จะมีโชคนะคะ รอเงินได้เงินนะคะ ตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามานะคะ จะมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาวันนี้อยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จนะคะ ลงทุนหรือทำธุรกิจสิ่งใดวันนี้ก็เห็นเงินเห็นกำไรเลยทีเดียว แล้วก็จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ใครมีลูกน้องบริวารนี่วันนี้ลูกน้องบริวารดีลอะไรทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเรื่องตัวเงินสำเร็จค่ะ ได้รับข่าวดีอย่างแน่นอน หรือวันนี้ใครเลือกไพ่ใบนี้หนักอกหนักใจเรื่องการเงิน อยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินวันนี้แก้ไขได้สำเร็จแล้วก็ราบรื่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วผ่านไปเห็นไพ่ใบแรกนี่และเลือกใบนี้นี่คือพลังงานดวงของคุณนะคะ แล้วขอให้คุณโชคดีค่ะ โอเค มาดูใบถัดไปใบที่2ว้าว ใบที่2ขึ้นไพ่ใบนี้7เหรียญ คุณจะมีโชคลาภมีการเงินเข้ามาจากการงาน วันนี้ใครรอคอยเงินก้อนใหญ่ได้ เงินก้อนใหญ่มาจากการลงทุนมาจากธุรกิจหรือบางคนมาจากอสังหานะวันนี้ จะได้รับข่าวดีโชคดี แล้วบางคน รอคอยเงินก้อนอยู่อะไรก็แล้วแต่นะคะ ตกลงเจรจาก็สำเร็จนะ แล้ววันนี้อาจจะมีโชคมีดวง แต่จะมีโชคดวงโชคลาภจากการงานการลงทุนนะ ก็คือต้องเหนื่อยต้องลงแรงถึงจะเห็นเงิน แต่เป็นเงินก้อนใหญ่ วันนี้คุณจะได้หยิบจับเงิน บางคนก็หลักหมื่นไปปลายหรือบางคนหลักแสนไปปลายเฉียดหลักล้านเลยทีเดียวนะ แต่บางคนถ้าดวงเฮงมากๆวันนี้ได้หยิบถึงหลักล้านเลยทีเดียวนะคะวู้ดวงแบบดีมากไพ่ใบนี้ดวงดีมากนะคะ วันนี้ก็เลือกไพ่ใบที่2ขอให้คุณโชคดีขอให้คุณสำเร็จขอให้คุณมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ โอเค ใบที่3ไปเลย ว้าวเหรียญ การเดินทางของคุณวันนี้มีใครวางแผนการเดินทางไหมวันนี้มีโชคลาภนะแม่ย่านางเลขทะเบียนรถให้โชคการเดินทางของคุณวันนี้ใครเดินทางใครจะไปเจรจาตกลงเรื่องงานใครจะไปเจรจาตกลงเรื่องการเงินสำเร็จ หรือวันนี้ใครจะเดินทางไปคุยเรื่องการเงินกับผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้สำเร็จ วันนี้ใครเหมือนแบบ มีคนยืมเงินไปคุยกันเจรจากันวันนี้อาจจะได้เงินส่วนหนึ่งกลับคืนมาด้วย แล้วก็วันนี้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะแม่ย่านางให้โชคจะได้โชคลาภได้เงินเข้ามา การเดินทางนำมาซึ่งข่าวดีเรื่องราวดีๆวันนี้นะคะ จะเดินทางไปดีลงานดีลเงินดีลอะไรก็แล้วแต่วันนี้คุณไปดีลเกี่ยวเรื่องอะไรที่มันเป็นตัวเงินตัวผลกำไรคือจะสำเร็จแล้วก็ราบรื่นด้วยนะคะ แล้ววันนี้รอเงินอยู่ก็จะได้รับเงินเข้ามาด้วยนะคะ จะมีเงินโอนเข้าบัญชีคุณอย่างแน่นอนก่อนถึงเย็นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณผ่านมาแล้วก็รับพลังงานดีๆนี้ไป แล้วขอให้คุณโชคดี แล้วก็เกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานก็เปิดไพ่ให้ครบทั้ง3ใบแล้ว ถือว่าเรามีวาสนาต่อกันนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนรับคำทำนายนี้ไปรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความโชคดีตลอดทั้งวันในวันนี้ค่ะ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ